อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระเตมีโพธิสัตโตพินโยด้วยเนกขมบารมี พระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพันนรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันต์ ตัง